ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับลุงพงษ์คนไทภูครับ มื้อนี้ลุงพงษ์พาทุกท่าน พาพี่น้องบ้านเฮานะครับ มาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวครับ ปีนี้ก็คือเก่าครับ อ่า ลุงพงษ์ก็ได้เกี่ยวข้าวนาทุ่งสุดท้ายของรอบปีครับ โดยฝีมือการเกี่ยวข้าวของบ่าวแขกแล้วก็บ่าวต๋อยอีกเช่นเดิมครับ ปีนี้ครับผลผลิตนะครับบ่ว่าจะเป็น อ่า ข้าวนาของ อ่า พี่น้องที่อยู่ใกล้ๆนะครับ แล้วก็หลายๆ อ่า ท่านนะครับที่ ที่ทำนานะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ อ่า เท่าที่สอบถามนะครับ เท่าที่เบิ่งในสายตาครับ ผลผลิตข้าวนะครับ ออกรวงดีดีครับ ถือว่าชาวนาของเราปีนี้นะครับ ได้ผลผลิตเต็มที่นะครับ ในการทำนา ปีนี้นะครับ ถือว่า อ่า ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลนะครับ อ่า ก็ทำให้มีน้ำนะครับ มาหล่อเลี้ยงต้นข้าวก็เลยทำให้เกิดผลผลิตได้เต็มที่ครับ มื้อนี้ลุงพงษ์พาพี่น้องเรานะครับ มาชมบรรยากาศการเกี่ยวข้าวปีนี้เช่นเดิมครับ บ่าวต๋อย บ่าวแขกนะครับ มาเกี่ยวข้าวให้ มายามใดก็มาตอนบ่ายๆทุกครั้งเลยครับ ปีไหนๆก็เกี่ยวข้าวก็บ่แล้วจักเทื่อครับ ต้องรอเป็นมื้อใหม่ครับ ถึงจะแล้ว แต่ว่าก็ดีดอกว่าครับ เพิ่น อ่า มาเกี่ยวข้าวให้ ฝีมือดีดีครับ สองคนนี้ครับ หลังจากเกี่ยวแล้วนะครับ เพิ่นก็จะมัดกระสอบข้าวนะครับ ก็เอาจะ จะเอาข้าวนะครับ อ่า มาท่อนรวมกันครับ เพื่อที่จะ อ่า ขนข้าวนะครับ ขึ้นไปตากที่ อ่า บริเวณบ้านครับ ครับ มื้อนี้พาพี่น้องเรามาชมบรรยากาศการเกี่ยวข้าว บ่รู้ว่าสิแล้วหรือบ่แล้วครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับ สิแล้วหรือบ่แล้วจั่งใดนะครับ เดี๋ยวก็ต้องสู้กันต่อไปเนาะครับเนาะ ครับ ถ้าพูดถึงเรื่องรถเกี่ยวนะครับของปีนี้ คิวยาวเลยครับ ถือว่าคิวเต็มครับ รถเกี่ยว รถเกี่ยวคันใดก็คิวเต็ม คิวยาวครับ พี่น้องเราต้องรอจักหน่อย ปีนี้ก็เช่นเดิมครับ ลุงพงษ์ก็รอคือเก่าครับ รอจนเป็นนาท่งสุดท้ายพู้นล่ะครับ บ้านเราเอิ้นว่ารอจนเข้าขอบเนาะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังครับ ก็ถือว่า อ่า เพิ่นก็มาเกี่ยวให้คือเก่า ปีนี้ก็ถ้าใช้แรงงานครับ คงสิ คงสิยากอยู่ครับ การใช้แรงงาน ต้นทุนก็สูงสูงครับ ค่าเกี่ยวข้าวก็สามร้อย สามร้อยห้าสิบ บางหม้องก็สี่ร้อยครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องตัดสินใจเอารถเกี่ยวข้าวนี่ล่ะครับ เกี่ยวบ่กี่มื้อนะครับ มื้อสองมื้อก็เสร็จแล้วครับ บางทุ่งเพิ่นก็ใช้เวลาแค่ครึ่งมื้อครับ บางทุ่งเพิ่นก็ใช้เวลามื้อหนึ่งหรือสองมื้อครับ อย่างของลุงพงษ์นี่ครับ อ่า ใช้เวลาสองมื้อ เพราะว่ารถเกี่ยวมาตอนบ่ายครับ มาปีใดก็ค่ำตลอดครับ ปีหน้านะครับ รอติดตามนะครับ ว่าเพิ่นสิมา อ่า ช่วงเช้าบ่นะครับ หรือว่าจะมาช่วงบ่ายบ่ายค่อยค่อยแบบนี้ เดี๋ยวลุงพงษ์ก็สิพาทุกท่าน พาพี่น้องเราซอมเบิ่งนะครับ ปีต่อไป เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศการเกี่ยวข้าวนำกันครับ ครับ ปีนี้ก็บ่แล้วคือเก่าล่ะครับ เพราะว่ารถเกี่ยวมาตอนบ่ายๆ เริ่มค่ำลงมาเรื่อยๆแล้วครับ คงสิแล้วมื้ออื่นพู้นล่ะครับ คาดว่า ถ้าบ่มีอิหยังเกิดขึ้น มื้อนี้ลุงพงษ์ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมมาโดยตลอด ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับลุงพงษ์แหน่เด้อครับ มื้อหน้าลุงพงษ์สิพาไปเยี่ยมชมหม้องใด ไปยามหม้องใด เดี๋ยวรอติดตามนะครับ มื้อนี้ลุงพงษ์ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ